ดัชนีร้อนพุ่งทะยาน 51 องศา อีก 2 วันพายุฤดูร้อนมาแรง ระวังกระจกหน้าต่างประตู ลมพัดแรง อีสานโดนก่อนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางช่อง YouTube และเพจ และช่องฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัย ทาง Facebook นะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง เข้ามาก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ซึ่งจะเริ่มจากในช่วงวันที่ 8 จนถึง 12 มีนาคม โดยในช่วงแรก 7 มีนาคม จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน จากมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็ได้สัมผัสกับในด้านของอากาศที่ร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน บวกกับในขณะนี้ไม่มีมวลอากาศเย็นเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบน มีอากาศร้อน มีอากาศร้อนจัดในช่วงนี้นะครับ และการคาดการณ์ค่าดัชนีความร้อน ในวันนี้ 6 มีนาคม 2567 ซึ่งสูงสุดนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 51.4 องศาเลยนะครับ ซึ่งในด้านของค่าดัชนีความร้อนไม่ใช่อุณหภูมิที่วัดได้นะครับ เป็นในด้านของการคาดการณ์ของการสัมผัสได้
เพราะถ้าเกิดเป็นอุณหภูมิที่วัดได้จริงนะครับ ตั้ง 51.4 องศา ไม่อยากจะคิดนะครับว่า ถ้าหากเราเดินถนนอยู่ รองเท้าเราอาจจะกลายเป็นยางเหนียวไปเลยนะครับ และไม่สามารถใส่รองเท้าได้ และในด้านของผิวหนังไม่อยากจะคิดนะครับว่าจะไหม้เกรียมสักแค่ไหน ถ้าอุณหภูมิพุ่งขึ้นถึง 51.4 องศาจริงๆ ดังนั้นนะครับ 51.4 องศา จึงเป็นค่าดัชนีความร้อนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิที่วัดได้จริง
ซึ่งค่าดัชนีความร้อนจะเป็นความร้อนที่ร่างกายของมนุษย์ปกติรู้สึกได้ในขณะนั้นนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิที่วัดได้นะครับ คนละอย่างกันนะครับ ดังนั้นแอดมินขอทำความเข้าใจให้ทุกท่านได้รับทราบกัน ซึ่งนะครับ ในด้านของค่าดัชนีความร้อนสูงที่สุดในวันนี้ จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรี อยู่ที่ 51.4 องศา รองลงมา 48.1 ที่กรุงเทพมหานครและ 48.3 ที่ภูเก็ตนะครับ ส่วนในด้านของอุณหภูมิจริงๆบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนของเรา จะอยู่ที่ประมาณ 37 จนถึง 40 องศานะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะอยู่ที่ประมาณ 34 จนถึง 37 องศา
ซึ่งนะครับในช่วงนี้ในด้านของหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน แต่ก็ยังพอมีฝนเข้ามาบ้างจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างจากทะเลอ่าวไทยพัดนำความชื้นเข้ามาแต่มีกำลังอ่อนจึงมีฝนตกฟ้าคะนองแทรกเข้ามาได้บางพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนแต่ไม่มาก และหลังจากนี้เป็นต้นไป 7 มีนาคมจะเริ่มมีบริเวณขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่ประเทศลาวและเวียดนามเข้ามาปกคลุมอีสานฝั่งตะวันออกตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานีก็จะทำให้ในช่วงแรกคืนของวันที่ 7 มีนาคมจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกจนถึงคืนของวันที่ 8 มีนาคมนะครับ หลังจากนั้นในด้านของพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับซึ่งในด้านของการคาดการณ์โมเดลคาดว่าจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกก่อนนะครับในช่วงวันที่ 8 มีนาคม ส่วน 7 มีนาคมอาจจะมีเข้ามาได้บางพื้นที่ก่อนบริเวณอีสานทางตอนล่างบางพื้นที่และภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งทะเล 8 มีนาคมบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคเหนือทางตอนล่างส่วนวันที่ 9 มีนาคมจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล 10 มีนาคมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก 11 มีนาคมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือทางตอนล่างเหนือฝั่งตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน 12 มีนาคมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคอีสาน 13 มีนาคมฝนจะลดลงบ้างแต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่บริเวณภาคอีสานภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน 14 มีนาคมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนตอนกลางนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดซึ่งคาดว่าใกล้วันกรมอุตุน่าจะออกประกาศแจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อนอีกรอบนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของประตูหน้าต่างให้ปิดให้มิดชิดนะครับดูแลซ่อมแซมบริเวณพื้นที่ที่มีความชำรุดบริเวณประตูหน้าต่างในช่วงนี้เพราะถ้าเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในด้านของประตูหน้าต่างก็จะเกิดการพังทลายและเศษซากกระจกจะบาดและได้รับบาดเจ็บอันตรายได้นะครับ นอกจากประตูหน้าต่างแล้วในด้านของต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ก็ต้องเตรียมรื้อถอนและซ่อมแซม ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้นะครับ รวมถึงไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับเพราะคาดว่าในด้านของพายุฤดูร้อนในชุดนี้ จะแรงกว่าในชุดที่ผ่านมานะครับ ในด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณพื้นที่ประเทศไทย หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลางทางตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากอากาศร้อนถึงร้อนจัดในระยะนี้ไว้ด้วยส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยทางตอนล่างและอันดามันสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 6-7 มีนาคม จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศาและสูงสุด 37-39 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 19-27 องศาและสูงสุด 38-40 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 37-40 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา และสูงสุด 35-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละ10ส่วนมากระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กระบี่ลงไปลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ